เพราะ ว่าวันนี้ อารมณ์ดี กว่าเมื่อวาน ลอง วีคเอนนี้ มีเวลา อีกตั้งนาน เหมือนที่ผ่านมา ยุ่งหนักหนาทุ่มเทการงาน เมื่อรู้ตัวอีกที อยากจะหนีไปทำในสิ่งที่ต้องการ ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากจะมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ
เพลงนี้มาก็ฮึกเหิมกันหน่อยนะครับ
ป้ายเป็นธงเลย
ค่ายติวสัปดาห์ที่หก พอกับสาวได้จันหนวดเขี้ยวแห่งบ้านมาลาจัน วางวางบนวางโต๊ะก่อนก็ได้แต่วาง
มีคนชั่วได้อย่างเงี้ย แม่งเขามีแฟนบอกไม่จีบแฟนเขา ระวังแฟน
คนนี้เขาไม่ฝีไม้เขาไม่ทำอะไรหรอกเป็นเทคตรง texture อะไรเงี้ย ดูงานพิงแล้วเป็นไงบ้าง
ขอให้ครึ่งเดียวก็พอแล้ว ครึ่งครึ่งทิ้งก็พอแล้วเนี่ยตอนนี้
โอ้โหคือเนี่ยเฮ้ยเขาคนละแนวเขาจิตรกรรม เฮ้ยเรานี่เท่
ไม่ใช่ ไม่เขียนไม่ดี
มันยังไม่ขนาดนี้เมื่อกี้ตอนที่ดูอะ
เออแต่ยังเขียนดีๆอยู่เลย
นี่แหละจนเจนชนชาย ตีตี้ชนชาย
เฮ้ยแพ้น้ำลายไหมหรอ
นี้เราแยกมาสามคนนะมา พาเด็กๆมาดูชุดงานไปงานพอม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  ซึ่งก็ เยอะมากจนเริ่มไม่ถูก
หาไม่เจอด้วย หาที่ชอบที่ชอบไม่เจอ
ต้องต้องสุ่มมาอันนึงอะแล้วก็ลองดูอะ
โอ้แล้วมันก็ยาวอยู่ดีอะ
แต่ยาวยาวจริง
ตรงนี้ยังไม่มีแดงแบบแดงแป๊ะๆชอบแดงแป๊ะๆ แต่ แต่ก็พยายามจะทำตัวไม่ให้มันแดงแป๊ะ
โอ้ เยอะเลยครับเยอะ เยอะจนงง
จานครับ
โอ้โห เออ ได้แล้วล่ะ
นัดเลือกให้เลยเนี่ย
แหม
กางแขน
คุณก็มาตรฐานโลก น้องน้องไปเอาน้องไปเอาโซดาตรงนั้นมา นี่ก็แนทมาช่วยเลือก
ไม่ไม่ตรงนี้
ชุดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกก็แค่
ข้างล่างตรงเนี้ยข้างล่างด้านเนี้ยชุดเยอะนะแต่
ไปไป
บอกเราลองไปดูข้างล่าง
มี ตอนนี้ใช่ป่ะที่มันเป็นข้างหน้าสั้นแต่ว่ามันเหลือข้างหลังยาว
พาพาหลังพาหลัง
อยากแกะซิไม่ได้อ่ะ อันนี้สวย
เปิดหลังไปเลย พลอยอ่ะ
พาดมือไว้พาดมือไว้เดี๋ยวเอาไปลอง
พาดมือไว้
อืม
ซื้อเสื้อด้วย
อืม
ไม่ใช่สีนั้นทั้งหมด
ไหนดูซิ โอ้โหไอตอนสะบัดเนี่ย
สะบัดสวยนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเก็บตรงนี้ให้ตรงนี้ให้
อ่าก็พอพอได้อยู่
มีวิ่งหน่อยหนึ่ง
ใส่ หาอะไรวิ่งวิ่งประดับประดับ
อกหน้าสวย
เงินเงินหน่อย
เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวป้าเย็บติดให้เลยเย็บ
แย่ไหนดูตรงตรงท่านเดิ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 น
สวย ดูซิลูก
โอเคเนาะ
น่ารักดีไหนลองสะบัดสิลูกกำลังดีนะ
ตอนสะบัดก็มันจะเพราะเราต้องเต้นท่าเพลงเร็วเขาคงจะไม่สะดุดมากอ่า
อ่าใช่
เขาพอได้อยู่ หาเครื่องประดับเงินเงินเท่าหน่อย
เพชร
แต่งหน้าโคตร
โอ้ชุดนี้สวย
แล้วเต้นถนัดปะเนี่ยมันไม่ได้ไปใส่หล่ออย่างเดียวนะ
ตัวเนี้ยผ้ามันยืดถ้าตัวเมื่อกี้มันไม่ยืด
โอเคนี่ก็หล่อใช้ได้อยู่
ผมใช้คำว่าใช้ได้อาจารย์
เอ้าก็ใช้ได้
โอ้
เข้าได้ข้างเดียวข้างนี้ติดซิปเอาเดี๋ยวเอาเข้าอีกหน่อย
ใส่เครื่องประดับซะหน่อยนะนิดนิดหน่อยหน่อย
เคยเห็น
มีพิงครับ
แต่งของเมืองนอกว่าที่มันจะมีเจ้าสาวเดินนำจะมีเด็กถือชายกระโปรงเจ้าสาวอ่ะ
เอาแว่นเอาแว่นออกสิ
เอาแว่นออกเอาแว่นออก
เออต้องแว่นออกอ่า
จริงใส่คอนแทคดีกว่า
แว่นมันเด่นกว่านะฮะ
ใส่อยู่แล้ว
แว่นมันเด่นกว่าอย่างอื่น แล้วเต้นมันเต้นถนัดอยู่แล้วแต่มัน
มันจะ
เป็นคุยเปอร์ป่ะ
คู่อีกคนนึงอ่ะแต่ คู่เขาก็ขาวเหมือนกันอ่ะสุดขาว
ขาวก็ ถ้าขาวมันไม่ต้องใส่อะไรมากเลยนะ ต้องโชว์เนื้อเลยแหละ
คือโชว์ผิวอะ
อืม
ถ้าผิวสวยก็
ก็รอดไป
ขึ้นเลยอะ
ก็ต้องลองพื้นทั้งตัวกันนิดหน่อย
ก็โอเคนะชุดเนี้ยแล้วก็จะมีสีแดงที่หยิบไปคือแรงเลยอะ
soft ดีดูเด็กดีชุดถ้าชุดเนี้ย
ไปลองตัวแดงต่อไหม
อ่ะลองตัวแดงออกมาก่อน
ต้องไม่ใส่เสื้อใน
ไม่ไม่หนูแค่ถามดูเฉย
ไหวป่ะ ไหวปะล่ะ กล้าปะล่ะ
ต้องใส่เกาะอก
เนอะ
แต่ว่ามันยาวไงถ้าใส่รองเท้าคู่นี้ก็
นี่แหละ
ป้าเหยียบกันตายนะ
ต้องดูว่าใส่ส้นสูงแล้วมันจะ ลอยแค่ไหน
มันก็ไม่ได้ลอยมาก
ใครจะเหยียบหนูบ้ามันไม่ถึงพื้น
ไม่มันตอนนี้มันเอาเก็บข้างล่างนี่ ตอนก่อนใส่อะคือเก็บซ่อนไว้ข้างในอะ ให้มันอยู่แค่ตรงพอแค่อย่างเงี้ย หนักนะแค่เนี้ยทำไมไม่เหยียบแล้ว
เออ
เดี๋ยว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 
แต่
ไม่เมื่อกี้หยิบตัวใหญ่
โอ้อาจารย์ตั้มปัดตกเรียบร้อยเลย
เอ้า
เกลี้ยงเลย
เออ ของมันเรียกสัญญาณเรียกได้เว้ย ก็ กดโทรหาเอาดิ
อย่าทำหมานะลูกนะ รู้ไหม ทำหมาแม่ให้แม่ตีตรงไหนแม่ทำหมาให้แม่ตีตรงไหน
สวยสวย
แต่มันแบบ
เออ
อื้อหือมารินวันโล
แล้วเราจะทำยังไงกับคุณ
ปล่อยไม่ใส่เขาไม่ใส่กันหรอก
ก็ไม่ใส่ไง
เออเขาต้องไม่ใส่
ตายตายแล้ว
เอาให้ตายไปข้าง เอาให้แบบ
ไม่หนูใส่ใส่ซิลิโคนเพราะว่าข้างหน้ามันมันบังแล้วมองไม่เห็น
ใส่ซิลิโคนเป็นบาร์ที่มันจะมีแค่ตรงนี้อ่ะ
ป้าที่มันปิด
ที่เป็นกาวอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดอย่างนี้มันก็ขัดกันอะ
หรือไม่ก็หนูไอ้ที่มันเป็น
พี่มุม กับ ตีหายตอนนี้เรากำลังไปซื้อน้ำอ่าโอเคตามนั้น ที่เห็นต่อไปนี้คือบ้านผีสิงนะคะ และคนคนนี้อยากไปเล่นมาก จะถามคนอื่นกัน ตอนนี้ทุกคนยังไม่มา เอ้ย มานี่ มานี่ บ้านผีสิงกัน
หาคนถ่ายรูปไม่ได้แล้ว
ใครอ่ะ
เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ก็เลย
เดี๋ยวน้องกดค้างไว้แป๊บนึงอ่ะ กดปุ่มถ่ายรูปอ่ะค้างไว้แป๊บนึง
ถ่ายทำไมอ่ะ
ถ่ายแบบไหนอะถ่ายเออถ่ายไปเฉยๆอะถ่ายเฉย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆเนี่ย
แล้วก็หยุดไว้
ถ่ายถ่ายถ่ายเน้นเน้นเพราะว่าบ้าน
เดี๋ยวอันนี้เป็นยังไง
เนี่ยใช่
ถ่ายแล้วอันนี้ถ่าย
ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โอเคโอเค
ไปนานแล้วนะ
ตอนนี้ก็ มาเตรียมตัวที่จะเข้าบ้านผีสิงกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศ อ่าเนี่ยค่ะพี่บูมพี่บูม อ่าคนละทุกทุกคนทุกคนนี่เราทำอะไรกันครับ
มาเข้าเลย
ทำอะไรกันครับถ่ายวิดีโออยู่ครับผม
ไอ้มันจะเล่นครับป่าเทพมันเล่นก่อน
บ้านผีสิงบ้านผีสิง แล้วเจอกัน
พอกันไหม ตอนนี้นะก็ไม่ไปทำอะไรกันนาที เครื่องเล่นไม่ว่างจะเล่นบ้านผีสิงผีก็มาอยู่ผีไปกินข้าว ก็เลยวุ่นวายวุ่นวายถ่ายรูปเล่นกันอยู่ แกะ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 อ๋อแกะ
อยากเล่นอันนี้
ก็เล่นดี
แกะยังไง
มันหิวอ่ะ
รีบอลของเราก็
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์แม่
อ่าไปยิงปืนเรียบร้อยแล้ว
จะรอดูความแบบว่ากากเกียร์ที่มันขี้โม้ไว้นะคะ
ไม่รู้ว่าจะยิงโดนไหมมาดูกัน
ก็ก็นึกดูเอาละค่ะได้กี่ตัวก็ตุ๊กตุนตรงนั้นแหละ
อ่า
เดี๋ยวดูไว้ดูไว้โชว์ให้อาจารย์ตั้ม
ถ่าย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 นัดแรก
เอา
มันเบี้ยวมันเบี้ยว
ยิงไม่ไปอ่ะ
แปว
แปว
นัดสอง
ตั้งนี้ตั้งนี้แค่แค่ลูกหยอก
ไม่ก็ยิงไปเรื่อยๆดี
ไม่ออก
อ้าว
อะไรอ่ะ
ปืนไม่ไปเว้ยปืนไม่ไป เอาแล้ว
ใส่แน่เลยป่ะเนี่ย
ใส่แน่นไปเอาแล้ว
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
ตอนนี้พี่บิ๊กของเราก็มาบีกันอยู่ ไม่รู้โดนไปกี่นัด แม่นมากพูดหมดแล้ว ไม่รู้ไปแค้นใครมา หมดละ ข้างๆนี่เป็นเปอร์ เปลี่ยนมาเล่นแทนบอล
ไม้ตัดนิดเดียวเองเว้ย
ยิงไป เออ ยิงเลย ยิงยิงยิง โอ้ย ต่อไปเป็นพี่ไม้ของเราค่ะ เฮ้ย โอ้ย
โอ้ยยิงดาวเทียมเหรอ ยิงเรือยิงไม่แม่นเลย ไว้งานหนึ่ง
โดนแล้วอ่ะ เมื่อกี้โดนแต่ไม่ลง อันนี้เป็นของแนท ของแนทจ้ะ โอ้
ดูเป้าดูเป้าดูเป้า
อ่า
หัวใจแทบขาดอ่ะ
หัวใจแทบขาดเลย
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
<laughs> ตักปลา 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 ตอนนี้ทุกคนก็
จะเคยตักได้ปะ เดี๋ยวตักแล้วจะให้ใครเลี้ยง
คือถ้านั่ง ถ้านั่งกับผู้หญิงก็เท่าไหร่นั่งกับมึง นี่เราจะขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์ เราต้องต่อแถวอยู่ เรากำลังจะขึ้นชิงช้านะครับ ช้าทำไมเร็วไม่ได้เหรอ เฮ้ยเร็วไม่ได้มึงเห็นไหมมันช้า ชิงเร็วขึ้นชิงเร็ว ชิงเร็ว
ด้วยก็ได้นะเว้ย ตอนนี้ก็ใกล้เกินเวลานัดเรียบร้อยแล้ว เราไม่สามารถบังคับตัวเองให้หยุดได้ เหมือนจะมีคนกลุ่มหนึ่งอยากจะนั่งชิงช้าสวรรค์มาก
แล้วเดี๋ยวจะไปหาตั๊กตะแมนยังเนี่ย
คุณจะเห็นอะไรวะเนี่ยมืดตึ๊บเลย นี่พวกเราครับ หน้าเป็นใครไม่รู้ เอ้า จบแล้วจบแล้ว เดี๋ยววันนี้ walking ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูนิเทศศิลป์โชว์กัน ไม่รู้จะครบเปล่า
ไม่ไหวแล้ว
เล่นไม่เป็นอะไม่เคยเล่นอะ ในเครื่องเนี้ยทุกวันเนี้ยคุกกี้รันที่โหลดไว้น้องเล่นทั้งนั้น ไม่เคยเล่นเองหรอก
มันจบๆเลยเว้ยแกต้องกดเล่นอ่ะแล้วก็กดออฟไอตัวกดไว้อ่ะแล้วก็ลบทิ้งทำอย่างนั้นอ่ะ
ส่วนใหญ่จะที่ส่งมาคนรู้จักกันนะ แล้วพอพอไม่รู้จักกันแม่งก็ ขยันเรื่องเวลามากเลยพอเล่นเกมเล่นพร้อมกันพอไม่เล่นก็ไม่เล่นพร้อมกัน เออ อารมณ์พอหายก็หายไปเลยนะหลายชั่วโมงเลยเงียบไปเลย
เชื่อมสัมพันธ์มันที่ที่ร้านนี่แหละ
ไอ้เบนซ์ไงไอ้เบนซ์เบนซ์หล่อไอ้เบนซ์ห้องอะไรวะ นั่นแหละแม่งบอกคุกกี้รันเป็นประโยชน์ อ่าพอมีผู้หญิงส่งมา เออกูเห็นมึงทำอะไรกับสมุดเหรอวะ
แล้วมันจะมันเหมือนโมบายที่มึงทำแล้วมันห้อยไม่ค่อยดีอะแล้วก็จะหลุดจะหลุด คืองานดูไม่ถึงไปหมดเลย ต้องปรับเรื่องวิธีคิดอีกแล้ววิธีจุด เอ้า กาย กาย อะไรครับอึดอัด อะไร
ไทยอ่ะ
แล้วก็ยึกยักนี่คืออะไร
ยึกยักก็คือแบบจูงหมาไปเดินเล่นนะครับ แล้วก็หมาเดินไปอีกทางหนึ่งมันยึกยักไงได้
ที่หมาเดินไปทาง
ได้เดินย้อน
ลักษณะมันไม่เดินนะมันลอยตามลูกโป่ง
อันไหนอึดอัด อึดอัดคือแบบ มันอยู่ในพันผ้าอยู่ มันเหมือนจะออกมาจากผ้ามันอึดอัดเลยนะ
คือจะหยุดจะหยุดจะหยุด
แล้วคึกคักอะ งานงานเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลย โย จะเข้า
อย่ามาทำให้ฉันท้อตัว เธอไม่ใช่ฉัน เธอไม่รู้หรอกเคยทำแล้วมันดูแต่อยู่ดีๆผิดผิด
อ่ะเข้าไปเลย เริ่มแล้ว
ผิดตรงที่ฉันแต่ผิดตรงไหน
เริ่มแล้วเข้าไปได้เลย
ไม่รู้เลย ฉันต้องเชื่อเธอหรอก
เสื้อน้ำเงินมาเลย
เธอจะไปรักคนนั้นมากกว่า เธอมารักฉันเธอก็พูดมา เธอก็
เราต้องมีเจาะรูกันด้วย
ใช่
เขาเจาะรู ถูกที่เขาดีครับ นี่พวกแถวที่นั่งแบบพิเศษก็จะนั่งกันอย่างนี้แหละ
ร้านนั้นผมมานะ
ไปไหน
ไปธุระแป๊บ เดี๋ยวมา
เหงาหัวใจจนอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าวจนมันคิดล่องลอยออกไป แสนไกล พ้น ลาเย็นๆกลางคืนที่ไร ใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมาย ถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้ง ก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหน ปลดปล่อยความเหงาช้าๆสูดลมหายใจที่มีค่า และก็จะรู้ว่าฉันนั้น พร้อมยืนอยู่ข้างเธอเอาเหงา ที่ใจจนอาจจะท้อ